EP นี้จะพาไปดูอะไรที่มันหลอนๆนิดๆดีกว่า เป็นการรวบรวม 6 สุสานสถานที่ซ่อนผีลึกลับ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความตายจากอดีต เริ่มต้นกันที่ 1 เลย Leap Castle จากไอร์แลนด์ เป็นปราสาทที่มีอายุเก่าแก่กว่า 400 ปีของประเทศไอร์แลนด์ และเป็นที่ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นปราสาทที่เฮี้ยนที่สุดในไอร์แลนด์ จากเหตุการณ์ที่บรรดาลูกหลานของตระกูลโอแคโรลทำการต่อสู้แย่งชิงสิทธิ์ความเป็นผู้นำของตระกูล เกิดการสังหารหมู่ภายในตระกูลรุ่นแล้วรุ่นเล่า รวมไปถึงการค้นพบคุกลึกลับแบบยุโรปยุคกลาง เป็นคุกที่สร้างให้มีลักษณะเป็นเกาะกลางเหว ด้านล่างเป็นน้ำแหลมเพื่อป้องกันการหลบหนีของนักโทษ มีการพบซากกระดูกมากมายทับถมอยู่ภายใต้คุกลึกลับแห่งนี้ ลำดับที่ 2 ก็คือเกาะตุ๊กตาผี Island of the Dead Dolls ในประเทศเม็กซิโก เป็นเกาะเล็กๆที่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มเป็นที่ชื่นชอบเรื่องราวของความสยองขวัญ เกาะตุ๊กตาผีแห่งนี้ตั้งอยู่ที่คลองโซซิมิลโก ทางตอนใต้ของเม็กซิโก เป็นเกาะที่เหมือนมีชีวิตทั้งๆที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย มีเพียงแค่บรรดาตุ๊กตาหน้าตาแปลกๆห้อยหัวตามต้นไม้ เหมือนมีคำสาปที่ทำให้ไม่อยากให้คนนั้นเข้ามายังเกาะแห่งนี้ เกาะแห่งนี้นั้นก็มีเรื่องเล่ากันต่อๆมาว่า ดอนจูเลียต ซานตาน่านั้นเป็นนักพรตฤาษีผู้ที่ละทางโลกแล้ว ได้เดินทางมาอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ ถึง 50 ปีแล้วก็ได้เขียนบันทึกตำนานแห่งเกาะแห่งนี้ไว้ว่า ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั้นจมน้ำตายโดยที่เขาพยายามที่จะหาศพเด็กคนนี้เพื่อจะมาทำพิธี แต่ว่าหาอย่างไรนั้นก็หาไม่พบ จนกระทั่งฤดูแล้ง คลองแห่งนั้นก็แห้งสนิท จูเลียตนั้นจึงกลับไปหาศพเธออีกครั้ง แต่พบเพียงแค่ตุ๊กตาน่ากลัวหนึ่งตัวเท่านั้น อยู่ที่ก้นบ่อ ดอนจึงนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้านและนำไปแขวนบนต้นไม้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้ก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นที่จมน้ำตาย และตั้งแต่ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาเขามักจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียงเด็กเรียกชื่อเขาหรือแม้แต่กระทั่งเด็กร้องเพลง เขากลัวมากจึงเริ่มนำตุ๊กตามาแขวนไว้ตามต้นไม้และทุกซอกทุกมุมของเกาะ เพราะเชื่อว่ามันคงจะทำให้วิญญาณของเด็กน้อยนั้นไม่เหงาและสงบลง อีกทั้งชาวบ้านที่มาตกปลาบริเวณรอบๆเกาะก็มักจะได้ตุ๊กตากลับมาแทนที่จะเป็นปลาที่ตกได้ ปัจจุบันเกาะแห่งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ชอบเรื่องลี้ลับ มาเรื่องที่ 3 หมู่บ้านโทราจาที่อินโดนีเซีย เป็นหมู่บ้านแห่งซากศพ หมู่บ้านปลุกผีของชาวโทราจา เป็นกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองในพื้นที่ภูเขาที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ในจังหวัดสุราเวสี พิธีกรรมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานที่ชาวบ้านจะได้พบคนรักคนในครอบครัวแม้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม นั่นก็คือพิธีกรรมที่มีชื่อว่ามะเนเน เป็นการขุดศพของคนในครอบครัว อันเป็นที่รักขึ้นมาทำพิธีกรรมปีละ1ครั้ง จะจัดขึ้นทุกเดือนสิงหาคมของทุกปี โดยทำการขุดศพญาติพี่น้องของตัวเองนั้น ขึ้นมาล้างทำความสะอาด แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ หวีผมและซ่อมโลงศพ จากนั้นก็จะพาศพเดินไปยังที่ที่เสียชีวิตและพากลับมายังหมู่บ้าน หลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้วก็จะเก็บใส่โลงเช่นเดิม ชาวหมู่บ้านทัวราจานั้นมักไม่ค่อยเดินทางไปไหนไกลๆ เพื่อแน่ใจว่าหากวันไหนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว พวกเขาจะยังคงกลับมาที่หมู่บ้านได้ พิธีศพของชาวตัวราจานั้นเมื่อมีคนตายในครอบครัว จะมีการเก็บศพไว้ที่บ้านนานหลายเดือนหรือว่าหลายปี เพื่อรอเวลาเตรียมงานศพที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในระหว่างนั้นคนในครอบครัวก็จะปฏิบัติต่อศพเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ นำน้ำอาหารมาให้และอาบน้ำทำความสะอาดและก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ตลอด การฝังศพของชาวตัวราจานั้นมี3วิธีก็คือ การวางลมศพไว้ในถ้ำ วางในที่ฝังศพหินแกะสลักหรือแขวนไว้ตามหน้าผา และก็มักจะมีการบรรจุข้าวของของผู้ตายไว้ด้วย นอกจากเรื่องราวพิธีศพของชาวโตราจาจะมีเอกลักษณ์แล้ว สิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่งไม่แพ้กันก็คือ หุ่นพยนต์ตาอูตาอู เป็นหุ่นแกะสลักจากไม้ โดยมักจะเป็นรูปเต็มตัวของผู้ตาย เป็นตัวแทนของคนตายที่มักจะเห็นได้ตามถ้ำ และหันหน้าออกมาเหมือนกำลังเฝ้ามองผู้คนอยู่ แม้ว่าปัจจุบันชาวโตราจาจะหันมานับถือศาสนาคริสต์กันหมดแล้วก็ตาม แต่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมพิธีกรรมศพแบบนี้อยู่ด้วยความเชื่อที่ว่าคนตายนั้นยังอยู่ไม่ได้จากไปไหน ลำดับ 4 ต่อมา ปอมเปอีนครสุสานใต้ลาวาที่อิตาลี เป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติร้ายแรงที่สุดของมนุษยชาติ และยังคงเหลือร่องรอยให้กับคนรุ่นหลังนั้นได้ศึกษากันต่อ ก็คือเหตุการณ์ภูเขาไฟวิสุเวียสนั้นระเบิดถล่มเมืองปอมเปอี จนจมอยู่ใต้เถ้าถ่านฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 15,000 ราย และฝังกลบอยู่ใต้ดินเป็นเวลากว่า 2,000 ปีกว่าจะขุดเจอ ปอมเปอีนั้นอดีตเคยเป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมของชาวโรมัน เพราะติดชายทะเล โดยผู้ที่มีฐานะร่ำรวยนั้นนิยมจะสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศกันไว้ที่นี่ แม้จะเป็นเมืองตากอากาศแต่ปอมเปอีก็ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟวิสุเวียสเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น จึงมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ และแล้วเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม คศ 79 ภูเขาไฟวิสุเวียสก็ได้ระเบิดขึ้น ปล่อยหินลาวาและเถ้าภูเขาไฟออกมากว่า 1,500,000 ตันทุกๆวินาที การระเบิดกับลาวาที่ยาวนานหลายวันทำให้คนในเมืองนั้นถูกลาวาและเถ้าถ่านจากภูเขาไฟฝังทั้งเป็น โดยมีผู้เสียชีวิต 15,000 รายและเมืองปอมเปอีก็ล่มสลายอยู่ภายใต้เถ้าถ่านหนาทึบฝังเมืองทั้งเมืองและหลังจากนั้นประมาณ 1,500 ปีต่อมา ปอมเปอีก็ถูกค้นพบระหว่างที่ขุดอุโมงค์ใต้ดิน และมีการพบชิ้นส่วนมนุษย์ในโพรงใต้ขี้เถ้าภูเขาไฟ เมื่อคณะสำรวจลองเจาะรูเล็กๆแล้วหยอดปูนปลาสเตอร์ลงไปในโพรงนั้น เมื่อปูนแห้งแล้วจะกลายเป็นรูปร่างมนุษย์ที่เสียชีวิตในอิริยาบถต่างๆ ทำให้รู้ว่าพวกเขานั้นกำลังทำอะไรในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ซึ่งถือเป็นความสลดใจต่อผู้ที่มาเยือนในสถานที่แห่งนี้ ปัจจุบันเศษซากของเมืองแห่งอารยธรรมแห่งนี้ ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันน่าทึ่ง และสามารถบอกเล่าโศกนาฏกรรมสุดสลดที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวมันเอง โดยเมืองแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก เมื่อค.ศ. 1997 และนับเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของประเทศอิตาลีที่มีผู้คนมาเยือนมากกว่า 2 ล้านคนต่อปี ไปกันต่อในลำดับที่ 5 โบสถ์โครงกระดูกวิหารชวนหลอนโบสถ์เซตเหล็กออสุอารี เป็นชื่อโบสถ์เล็กๆศิลปะโรมันคาทอลิก ที่การออกแบบภายในโบสถ์นั้นใช้โครงกระดูกมนุษย์มาช่วยตกแต่งกว่า 50,000 ร่าง โบสถ์หลังนี้นั้นอยู่ในสาธารณรัฐเช็ก มหาวิหารนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากคนงานในเหมือง และคนในเมืองใช้เวลาก่อสร้างถึง 600 ปี เป็นโบสถ์ที่ประดับประดาด้วยกระดูกมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วน เรื่องราวนั้นเริ่มต้นในปี 1278 เจ้าอาวาสวัดในขณะนั้น ชื่อคุตนาโฮรา ไปแสวงบุญยังกรุงเยรูซาเล็มและนำดินกลับมาจากโกลกาตา เมื่อบรรดาผู้คนได้ยินว่าเจ้าอาวาสนั้นนำดินกลับมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องการที่จะให้กระดูกของตนเองนั้นได้ฝังยังเซตเหล็กด้วย ช่วงนั้นเกิดผลกระทบของโรคระบาดครั้งใหญ่ ทำให้จำนวนคนเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้น จนถึงศตวรรษที่ 15 ไม่มีที่ว่างในสุสานเซตเหล็ก แล้วโบสถ์ก็จึงสร้างขึ้นมา โดยชั้นใต้ดินของโบสถ์นั้นจะมีที่เก็บกระดูกและหลายศตวรรษผ่านมาจนกระทั่งปี 1870 ช่างแกะสลักจึงนำกระดูกนั้นมาประดับผนัง เสาและเพดานของโบสถ์รวมทั้งโคมระย้าด้วย ซึ่งใช้กระดูกประมาณของ 50,000 คนเลยทีเดียว มาถึงลำดับที่ 6 หมู่บ้านสุสานลอยฟ้าในฟิลิปปินส์ ซากาดาเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ปัจจุบันยังคงไว้ซึ่งธรรมเนียมการฝังศพแบบดั้งเดิมที่เรียกว่า Hanging Coffins of Sagada นั่นก็คือการนำไปแขวนไว้กับภูเขา ตั้งไว้เคียงข้างหน้าผาสูงชัน แทนการฝังลงในดิน ชาวซากาดานั้นสืบทอดพิธีกรรมนี้มากว่า 2,000 ปี โลงศพบางโลงนั้นอายุมากกว่า 100 ปี โลงศพนั้นจะถูกนำไปแขวนหรือว่าตอกอย่างแน่นหนาเข้ากับหิน โดยขนาดของโลงต้องไม่เกิน 1 เมตร โดยทำการจัดท่าศพลักษณะกอดเข่าให้เหมือนกับท่าทารกที่ยังอยู่ในท้องแม่ เพราะพวกเขาเชื่อกันว่าคนที่จากไปควรไปในท่าที่เหมือนตอนที่มายังโลกมนุษย์เช่นกัน ที่ต้องนำไปอยู่ในที่สูงๆ ก็เพราะตามความเชื่อที่ว่ายิ่งแขวนโลงศพสูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ผู้ตายนั้นได้ใกล้ชิดกับวิญญาณของบรรพบุรุษมากที่สุด รวมไปถึงการป้องกันการขโมยศพด้วย ก่อนจะนำศพใส่โลงแล้วไปแขวน พวกเขาต้องป้องกันไม่ให้ของเหลวจากศพที่กำลังเน่าเปื่อยไหลหยดลงมาข้างล่าง โดยการนำศพนั้นไปรมควันก่อนเข้าโลง เมื่อศพมีความแห้งแล้ว จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่า เป็นหลักการเดียวกันกับการทำมัมมี่ ความที่ขั้นตอนเยอะ ชาวซากาดารุ่นใหม่จึงเริ่มนิยมทำพิธีฝังศพตามแบบสมัยใหม่มากขึ้น เพราะนอกจากขั้นตอนที่เตรียมง่ายกว่าแล้ว พวกเขาก็ยังสามารถไปเยือนหลุมศพได้ง่ายกว่า โดยไม่ต้องไปแหงนหน้ามองที่หน้าผานั่นเอง